บุกยึดเนื้อหมูเถื่อนซุกห้องเย็นกลางนครปฐมดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายปกป้องส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงสุกรเพื่อส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารและยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัยทั้งคุณภาพมาตรฐานมีความปลอดภัยอาหารปลอดจากโรคและสารตกค้างในสินค้าปศุสัตว์ได้สั่งการให้กรมปศุสัตว์ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐมีภารกิจหน้าที่หลักในการควบคุมป้องกันโรคระบาดสัตว์และกำกับดูแลสินค้าปศุสัตว์ให้มีคุณภาพมาตรฐานความปลอดภัยอาหารเข้มงวดในการนำเข้าซากสัตว์และการเคลื่อนย้ายสัตว์เพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้าส่งออกหรือนำผ่านราชอาณาจักรไทยและป้องกันการลักลอบเคลื่อนย้ายซากสัตว์ผิดกฎหมายภายในประเทศเพื่อเฝ้าระวังและควบคุมโรคระบาดสัตว์จึงได้กำชับสั่งการให้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์โดยชุดปฏิบัติงานบังคับใช้กฎหมายดำเนินการตรวจสอบห้องเย็นเก็บซากสัตว์หากพบการกระทำผิดกฎหมายให้ดำเนินการลงโทษผู้กระทำความผิดอย่างเข้มงวดต่อเนื่องไม่มีข้อยกเว้นนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่ากรมปศุสัตว์ได้สนองนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามข้อสั่งการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้สั่งการด่วนให้เจ้าหน้าที่กองสารวัตรและกักกันพร้อมด่านกักกันสัตว์ลงตรวจสอบห้องเย็นเก็บซากสัตว์ตามคำร้องขอเรียนว่ามีการลักลอบนำเข้าซากเนื้อหมูเถื่อนจากต่างประเทศมาเก็บซุกซ่อนไว้ในห้องเย็นแห่งหนึ่งกลางเมืองนครปฐมผลการตรวจสอบพบเนื้อหมูเถื่อนนำเข้าจากต่างประเทศซากสัตว์สินค้าปศุสัตว์ไม่ทราบแหล่งที่มาทั้งหมดจำนวน5รายการได้แก่ชิ้นส่วนขาสุกรระบุข้างกล่องจากประเทศโปแลนด์จำนวน 22,650 กิโลกรัมชิ้นส่วนขาสุกรไม่ระบุแหล่งที่มาจำนวน80กล่องน้ำหนัก 2,655 กิโลกรัมชิ้นส่วนสุกรยี่ห้อเซียร่า 1,433 กล่องน้ำหนัก 26,984 กิโลกรัมชิ้นส่วนสุกรกล่องเขียวยี่ห้อเรดไฟเจอร์มนี500 กล่องน้ำหนัก 5,000 กิโลกรัมและชิ้นส่วนขาสุกรกล่องขาวไม่ทราบแหล่งที่มา180 กล่องน้ำหนัก 1,800 กิโลกรัมรวม 3,703 กล่องน้ำหนักรวม 59,089 กิโลกรัมดังนั้นอาศัยอำนาจตามพรบโรคระบาดสัตว์พ.ศ. 2558 ในมาตรา 31 การนำเข้าซากสัตว์โดยไม่มีใบอนุญาตและมาตรา 34 การเคลื่อนย้ายซากสัตว์โดยไม่มีใบอนุญาตและมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องพนักงานเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการอายัดซากสัตว์ไว้เพื่อตรวจสอบหาแหล่งที่มาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานในการเข้าตรวจสอบไว้ที่สภ.เมืองนครปฐมและแจ้งให้ผู้ประกอบการนำเอกสารใบอนุญาตนำเข้าและใบอนุญาตเคลื่อนย้ายซากสัตว์มาแสดงภายใน15วันหากไม่สามารถนำมาแสดงได้จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ